สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AUTOCRAZE ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์แห่งอนาคตและเทคโนโลยีทางทหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพูดถึงกันทั่วโลกอย่าง เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนักรบทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบัน ก่อนจะเริ่มเรื่องราวทั้งหมดอย่าลืมกด Subscribe ช่อง AUTOCRAZE เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษที่เราจะนำมาให้คุณติดตามตลอดทั้งปี เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ หรือที่เรียกกันว่า Eagle ไอ ไอ เป็นพัฒนาการล่าสุดจากตระกูล เอฟ สิบห้า ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมายาวนานกว่าหลายทศวรรษ เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับความท้าทายของสนามรบสมัยใหม่ ทั้งในด้านความเร็วอำนาจการยิงและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สุด จุดเด่นแรกที่หลายคนให้ความสนใจก็คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธจำนวนมาก เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ สามารถติดตั้งขีปนาวุธและระเบิดได้มากกว่ารุ่นก่อนๆทำให้มันกลายเป็นนักรบที่พร้อมต่อสู้ในทุกสถานการณ์ ในแง่ของสมรรถนะการบิน เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ มีความเร็วสูงสุดที่มากกว่า แมค สองจุดห้า ซึ่งเร็วพอที่จะทำให้สามารถเข้าสู่สนามรบและออกจากพื้นที่ได้อย่างปลอดภัย การออกแบบโครงสร้างของมันถูกปรับให้แข็งแรงทนทาน รองรับการบินได้มากกว่า สองหมื่น ชั่วโมงบิน นั่นหมายความว่ามันสามารถใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่าในแง่การลงทุน อีกทั้งยังมีระบบคอกพิทที่ใช้จอภาพดิจิทัลเต็มรูปแบบ ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลทุกอย่างอย่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ อีกหนึ่งความพิเศษของ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ คือระบบอิเล็กทรอนิกส์สงครามและเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุด มันใช้เรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายร้อยเป้าหมาย และยังสามารถทำงานร่วมกับระบบสื่อสารยุคใหม่ ทำให้มันไม่เพียงแค่เป็นนักรบเดี่ยว แต่ยังเป็นศูนย์บัญชาการบินย่อมๆที่สามารถเชื่อมโยงกับกองกำลังอื่นๆได้แบบเรียลไทม์ หากพูดถึงอาวุธที่ติดตั้งได้ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ สามารถบรรทุกได้ทั้ง เอ็ม เก้า เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ระเบิด เจ ดี เอ เอ็ม และแม้กระทั่งอาวุธโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินที่มีความแม่นยำสูง สิ่งนี้ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ครองอากาศ แต่ยังสามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกได้ว่าเป็นนักรบหลากหลายบทบาทที่สามารถตอบโจทย์กองทัพได้ทุกมิติ ในมุมของประเทศไทยแม้ว่า เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ จะยังไม่ได้ถูกนำเข้ามาใช้งานจริง แต่ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หลายประเทศกำลังจับตามอง เพราะประสิทธิภาพความอเนกประสงค์และความทันสมัยหากประเทศไทยมีโอกาสได้นำเข้ามาประจำการ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ก็อาจกลายเป็นหัวใจหลักในการป้องกันน่านฟ้า และเสริมสร้างศักยภาพกองทัพอากาศไทยให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจทางทหาร นอกจากนี้ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ยังถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธใหม่ๆซอฟต์แวร์ที่พัฒนาไปตามกาลเวลา หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีด้าน เอ ไอ ที่จะช่วยให้นักบินมีผู้ช่วยอัจฉริยะในห้องนักบิน การมองการไกลเช่นนี้ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินที่ดีในปัจจุบัน แต่ยังพร้อมรับมือกับสนามรบของอนาคตอีกด้วย โดยสรุปแล้ว เอฟสิบห้าอีเอ็กซ์ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือการรวมกันของพลังความเร็วเทคโนโลยีและความอเนกประสงค์ในลำเดียว ถ้าคุณกำลังมองหาสุดยอดเจ็ตที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองท้องฟ้าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เครื่องบินลำนี้คือคำตอบ และนี่ก็คือการรีวิวพร้อมข้อมูลสเปคและคุณสมบัติเด่นของ เอฟสิบห้าอีเอ็กซ์ Fighter Jet จากช่อง AUTOCRAZE หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารรอบโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ